เฮลโล สบายดี สวัสดีค่ะ มาพบกับสาววอน สาวลาว สาวเมืองโพนโฮงอีกแล้วเด้อทุกคนเนาะ มื้อนี้สาววอนจะขอมารีแอคชั่นเนาะ เกี่ยวกับสะพานพระราม 9 นะทุกคน คือสาววอนบ่เคยได้เห็นอยู่ในมุมใกล้ๆ จักเทื่อเนาะ พอได้มาเห็นคลิปนี้แล้ว เห็นมุมใกล้ๆ แล้ว โอ้โห ยิ่งใหญ่มาก แค่เสาคือใหญ่มากทุกคน อันนี้ก็ขอบใจรีวิวจากบ่าวศูนย์เนาะ ที่ว่าเพิ่นได้มีโอกาสได้ไปร่วมงานงานหนึ่ง ที่เป็นงานจดทะเบียนสมรสกันเนาะทุกคน คือช่วงวันวาเลนไทน์เนาะทุกคน ได้ยินว่าเขาเจ้าจะจดทะเบียนสมรสเนาะ 111 คู่เนาะทุกคน ก็เป็นวันที่ว่างดงาม เป็นวันที่เป็นสิริมงคลเนาะ แล้วบ่าวศูนย์ก็ได้ไปรีวิวให้เฮาได้เบิ่งได้เห็นกันเนาะ สาววอนก็ขออนุญาตเนาะบ่าวศูนย์เนาะ ที่ว่าสาววอนได้เอาคลิปมารีแอคชั่นแบบนี้ ถ้าผิดพลาดประการใดสาววอนก็ขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนำเด้อเนาะ เดี๋ยวสาววอนจะขอคัดลอกลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะ เผื่อว่าทุกคนอยากเข้าไปเบิ่งไปกดติดตามบ่าวศูนย์ก็ได้เนาะทุกคนเนาะ อ่ะ เฮาไปเบิ่งคลิปพร้อมๆ กันเลย
สบายดี FC เด้อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดี มากับอ้ายโบนะ เฮามาหยังงานหยัง
งานจดทะเบียนสมรสเนาะพี่น้องเนาะ รัก รักเลิฟ
รักล้นสะพาน
รักล้นสะพานเนาะ
โอ้ มื้อนี้ก็ตื่นเต้นเลย เป็นครั้งแรก ขึ้นไปสะพานพระราม 9 นะ เป็นสะพานที่สร้างใหม่เนาะ
แม่น ก็ถือว่าถ้าบ่ได้มีโอกาสตอนนี้ก็บ่มีโอกาสแล้วพี่น้อง เพราะว่าถ้ามันเปิดใช้งานแล้วมีแต่รถแล่นอย่างเดียว คนบ่สามารถขึ้นไปได้
มื้อนี้เป็นวันที่ 14 กุมภาพันธ์พี่น้องนะ
วัน 14 กุมภา วันแห่งความรักพี่น้องเอ้ย
นี่ก็ดีใจตื่นเต้นมาก นี่ก็ไปกับผู้ใหญ่นะ ก็บริการฟรีเนาะ
บริการฟรี ก็ถือว่าท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะมาเนาะ งานมันมีหลายมื้อเด้ นะ ก็ลองเบิ่งข้อมูลนะ ตามเว็บไซต์เนาะพี่น้องเนาะ บอกให้กับว่าตื่นเต้นดีเนี่ย ด้านหน้าก็สิเป็นถนนนะพี่น้อง
วิวดีมากๆ เลยพี่น้องเบิ่งแน่ สิได้ขึ้นไปสะพานพระราม 9 พี่น้อง
มหานครที่เชื่อมต่อทางด่วน
โอ้
โอ้โห พี่น้องนะ ขึ้นมา
วิวสวยมาก วิวอยู่ด้านบนคือสวยมาก
ยิ่งใหญ่จริงๆ นะ เป็นสะพานที่
โอ้ my god
ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะทุกคนนะ เป็นสะพาน
ว้าว
ทางด่วนนั่นเองทุกคนนะ
สวย โอ้ เหลียวไปด้านล่างคือสวยแฮง
โอ้ ถ้าเฮาย่างขึ้นมานี่ โอ้ ไกลเลยเนาะ เบิ่งนะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นสะพานคู่ขนานนะ ตรงนั้นก็จะเป็นสะพานเดิมที่มีอยู่แล้วนะ มีมาตั้งแต่ 30 กว่าปีแล้วนะ นี่ก็จะเป็นสะพานใหม่ โอ้โห เป็นสะพานที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยพี่น้องนะ ก็มีแปดช่องจราจรนะ ทิศทางละสี่ช่องจราจรนั่นเองทุกคน ใหญ่มากๆ เลย
เพราะว่าอีกหน่อยสะพานนี้เปิดก็จะปิด นี่คือไฮไลท์นะ เป็นการผสมผสาน
ผมอยู่ฝั่งโน้นธรรมดา ผมกลับบ้าน ป๊าด พี่น้อง
โอ้
สุดยอดพี่น้อง สุดยอด ว้าว สะพานขึงพระราม 9 อลังการแฮงพี่น้อง ว้าว ทุกคน มีพญานาคด้วย ทุกคน มีพญานาคอยู่บนเสาสะพานด้วย สุดยอด ยิ่งใหญ่
ที่อลังการมากเลย
ดูทุกคน
พญานาค
และสะพานคู่ขนานกัน
โอ้โห
สุด เสาใหญ่มาก เสา
วันนี้ก็โชคดีมากนะ ที่ได้มีโอกาสได้ขึ้นมาข้างบนนะ ถึงแล้ว ขอบคุณมากครับผม โอ้ เป็นงานใหญ่มากทุกคนดู สุดๆ เลย ป๊าดติโทพี่น้อง เป็นงานแบบมีบูธขายอาหารด้วยทุกคนนะ ขึ้นมาข้างบนก็ไม่ต้องกลัวนะทุกคนนะ งานนี้ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 14 นะทุกคนนะ 14 กุมภาพันธ์ จะมีอยู่สองช่วงนะ 14 กุมภาพันธ์ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าประมาณ 18 ด้วยทุกคนนะ แล้วก็ 23 มา 25 ใครอยากจะมาก็สามารถมาได้ทุกคนนะ บริการฟรี ป๊าดติโท
โอ้
สุดยิ่งใหญ่อลังการทุกคนนะ ถ้าบ่มีงานนี่ศูนย์กะบ่ได้มาอย่างแน่นอนเลยพี่น้องนะ เบิ่งพี่น้อง ข้างบนก็จะมีพญานาค ซูมให้ดูใกล้ทุกคน ยิ่งใหญ่ขนาดเด้ มีพญานาค นี่ ไป เดี๋ยวเดินทัวร์งานแล้วก็จะมีคู่สมรสนะทุกคนนะ เขามาจดทะเบียนสมรสกันข้างบนแบบนี้เลย สุดยิ่งใหญ่อลังการนะ ก็ถือว่าเป็นงานหนึ่งที่แปลกใหม่นะ สุดไม่เคยเห็นแบบเข้ามาจดทำสมรสอยู่บนข้างบนสะพานแบบนี้นะ ก็จะมีบูธขายน้ำอาหาร โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าจะมีงานแบบนี้ทุกคนนะ เป็นงานที่แบบ โอ้โห ตะลึงจริงๆ เพราะว่าไม่ค่อยเห็นงานที่แบบทำอยู่บนสะพานแบบนี้นะ โอ้ เราสามารถเดินทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งได้นะทุกคน ตรงนี้ก็จะมีคู่บ่าวสาวเอามาจดทะเบียนสมรสกันนะ เขาก็จะจำกัดแค่ 111 คู่นะทุกคนนะ เพราะว่ามันจะคล้องจองกับเกี่ยวกับ น่าจะเกี่ยวกับการทางด่วนเนี่ยทุกคนนะ 111 ปีหรือเปล่า อันนี้สุไม่แน่ใจนะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยทุกคน ตรงนี้ก็จะมีดนตรีนะ ตอนเย็นก็จะมีงานดนตรี โอ้ ตรงนี้เขาก็ทำบันไดขึ้นนะ สามารถ อันนี้เป็นบันไดเทียมปะ หรือเป็นยังไง ของแท้เลยเหรอ โอ้ น่าจะเป็นบันไดเทียมที่ทำขึ้นมาเพื่อแบบ
ว้า
งานนี้โดยเฉพาะ
ว
เราก็จะสามารถจะมองเห็น
มองไปด้านล่าง
สะพานภูมิพล 1 แล้วก็สะพานภูมิพล
Oh my god สวยมาก
2 นะทุกคน มองเห็นได้ประมาณ 3-4 สะพานเลย
โอ้
ตรงนี้จะเป็นสะพานคู่ขนานพระราม 9 ตรงนั้นก็จะเป็นสะพานเดิมที่มีอยู่แล้วประมาณ 30 กว่าปีที่ผ่านมา
นี่คือประเทศไทยทุกคน
ว้าวนะ สวยงามมาก
คือ เขาทำอะไรเขาทำจริง เขาไม่ทำเล่นๆ เจ๋ง
ก็ถือว่าถ้าไผได้มาจดทะเบียนอยู่สะพานพระราม 9 นี่ก็จะเป็นอีก
สะพานคือสวยมาก
จุดหนึ่งที่บอกเลยว่า Amazing มากๆ เพราะว่าโอกาสนี้บ่ได้มีบ่อยพี่น้องนะ โอ้สุดๆ
ว้าว
พี่น้องเอ้ย เบิ่งแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้สูนอยู่
โอ้
คันเทียบใส่ตึกก็ โอ้ ก็หลายชั้นอยู่เด้พี่น้อง เบิ่งตึกข้างด้าน
โอ้
โอ้ เป็นสะพานแบบใหม่เอี่ยมเลยพี่น้องเอ้ย อีกบ่นานก็จะได้เปิดนำใช้แล้วพี่น้องนะ อีกบ่เกินปีหนึ่งหรือ 2 ปีนี่แหละพี่น้องนะ ถ้าเปิดเร็วก็ยิ่งจะดีนะเพื่อระบายจราจรนะ
โอ้
สุดๆ เลยพี่น้อง ตรงนี้ก็จะมี อันนี้ก็ถือโอกาสมารีวิวแล้วทุกคนนะ มารีวิวความว่าสะพานมีอะไรบ้างล่ะ ออกแบบสถาปัตยกรรมเป็นแบบไหนนะทุกคนนะ ก็ ผสมผสานนะ ความเป็นไทยแล้วก็เทคโนโลยีความทันสมัยนะทุกคนนะ ข้างหน้าก็จะมีความเป็นไทยแบบเป็นพญานาค ข้างบนก็ ศูนย์จำชื่อไม่ได้นะ ถ้าพี่ FC ท่านไหนรู้ก็ หรือว่าจำได้ก็คอมเมนต์บอกศูนย์ด้วยว่าเขาเรียกว่าอะไรทุกคนนะ อันนี้ขอโทษที ศูนย์จำไม่ได้เลย ตรงนี้ก็จะมีราวกันตกป่ะทุกคน ไม่ใช่ ตัวราวกันตกมันอยู่ฝั่งโน้น แล้วก็อันนี้ราวแบบ อะไรสักอย่างให้ทุกคนนะ เพราะว่ามันเป็นแบบ มันเป็นสลิง เป็นแบบที่เขาเรียกสลิงนะทุกคนนะ <laughs> ตื่นเต้นมากทุกคนนะ คือสะพานขึงนี่แบบ โอ้โห ทุกคน สายเคเบิลแบบใหญ่มากๆเลยนะ ความปลอดภัยก็บอกได้เลยว่าไม่ต้องห่วงนะ หายห่วงแน่นอนนะ ดูตรงนี้ยิ่งใหญ่มากๆทุกคนนะ ตรงที่เขาขึงนี่ สายขึงสะพานนี่แบบ โอ้โห สุดๆนะ แล้วก็จะมีหลอดไฟ LED ที่เขาจะส่องสว่างช่วงเวลาตอนกลางคืนนะ วันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจะเปิดไฟแบบสวยๆงามๆไหมทุกคน นี่ สวยงามพี่น้องนะ ตีเส้นแบบสวยงามเลย แล้วก็จะมีทางน้ำลงแบบนี้นะ ก็มาตรฐาน ว้าว ดูสายเคเบิล ศูนย์อลังการสายเคเบิล
สายเคเบิล
ถ้าเรามองมาจากไกลๆนะ มันก็จะเห็นสายเคเบิลที่แบบเล็กๆนะ แต่ถ้ามาดู
แม่น
ตัวจริงแล้วเนี่ย ต้น
ว้าว
สายเคเบิลที่ขึ้นไป
ใหญ่มาก
ไปหาข้างบนนะทุกคนมา จะใหญ่มากนะทุกคนนะ ต้นทางเนี่ย โอ้ เดี๋ยวเดินกลับดีกว่า ถ้าว่าตอนเปิดสะพานนะ มีการวิ่งมาราธอนเหมือน 30 ปีก่อนๆนะ น่าจะดีทุกคนนะ เป็นภาพบรรยากาศที่มีผู้คนเต็มสะพานนะ ตอนนั้นศูนย์ก็ยังไม่ได้เกิดหรอกนะ ศูนย์เห็นในรูปสมัยก่อนนะ โอ้ ทุกคน ตึกกสิกรไทยนะ
ค่ะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ค่ะ สำหรับคู่รักนะคะที่มาจดทะเบียนสมรสค่ะ รวมไปถึงสื่อมวลชนท่านไหนนะคะ จะเดินทางลงไปด้านล่างสะพานนะคะ อีกสักครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวรถบัสของเรานะคะ จะมา ณ ที่จุดจอดนะคะ อีกสักครู่หนึ่งนะคะ รถบัสก็จะขึ้นมาที่จุดจอดนะคะ เลยฟู้ดทรัคไปนิดเดียวค่ะ แล้วก็คุณสามารถขึ้น
สวย รัก ล็อกเลิฟ <laughs>
เดี๋ยวศูนย์พาทุกคนเดินไปดูจุดที่ว่าเป็นไฮไลท์นะ ตรงเสาสะพานนี่ ตรงนี้ยิ่งใหญ่มากๆทุกคนนะ เราจะเห็นได้ว่าสะพานนี้จะมีอยู่ทิศทางละ 4 จราจรนะ ทิศทางละ 4 ช่องจราจรจะเป็นแบบนี้เลยทุกคนนะ ก็จะเป็นสะพานที่ถือว่าใหญ่ที่สุดและในไทยนะ ถ้าพูดถึงเรื่องความกว้างนะของสะพาน สะพานนี้คือ the best คือที่สุดแล้วใน ณ ขณะนี้นะ เดี๋ยวศูนย์ก็จะพาทุกคนเดินไปดูพญานาคใกล้ๆนะ โอ้โห ยิ่งใหญ่มาก ทีแรกศูนย์ว่าจะเดินขึ้นมาแล้วนะ แต่คงจะไม่ไหวแล้วทุกคนนะ ประมาณเกือบกิโลนะทุกคนนะ เดินมาจากจุดลงทะเบียนนะ นี่มาใกล้แล้ว โอ้โห พญานาค นี่ทุกคน ยิ่งใหญ่มาก ว้าว สวยงามมากทุกคน ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นสะพานพระราม 9 เดิมนะ ที่มีอยู่แล้วประมาณ 30 กว่าปี เกือบจะ 40 แล้วทุกคนนะ เป็นสะพานที่เก่าแก่มากๆ อีกสะพานหนึ่งนะ ที่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาจากฝั่งพระนครไปยังฝั่งธนบุรีนั่นเองนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งธนบุรี ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งเข้าย่านแบบเมืองหลวงเมืองใหญ่นะ คือฝั่งพระนครนั่นเอง จะเห็นได้ว่าฝั่งนี้จะมีตึกเยอะสุดๆ นะ ฝั่งพระนคร เห็นบ่ทุกคน มื้อนี้ก็ถือว่าศูนย์ดีใจมากๆ ที่ได้มาร่วมงานร่วมกิจกรรมนะ ถึงเฮาจะบ่มีคู่ แต่ว่าเฮาก็ ศูนย์ก็ได้พาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศนะ ดูพี่น้องนะ สายเคเบิล ถ้าเรามาดูจริงๆ นี่ใหญ่มากๆ ทุกคนนะ ใหญ่มากๆ แล้วก็มองไปฝั่งโน้นทุกคนนะ ก็จะเห็นสะพานภูมิพลนะ หรือว่าสะพานวงแหวนอุตสาหกรรมนะ ตรงนู้นนะ สะพานภูมิพล 1 แล้วก็สะพานภูมิพล 2 นั่นเอง อยู่แถวๆ พระประแดงนะทุกคนนะ ตรงนู้นน่ะ โอ้โห วันนี้ดีใจหลายๆ พี่น้องเอ้ย ที่ได้ขึ้นมา ดูทุกคน เสาที่ขึ้นไปนี่ใหญ่มากๆ นี่ก็อีกฝั่งหนึ่งนะ ที่เราจะมองเห็นรูป
ใหญ่มาก แล้วก็สวยมาก
มาก เป็นสถาปัตยกรรมแบบไทยนั่นเอง
สุดยอด
เอาละทุกคน ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็ได้พาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศอยู่ที่สะพานพระราม 9 นะ สะพานคู่ขนานพระราม 9 เป็นสะพานใหม่ที่ยังไม่ได้เปิดให้ใช้บริการอย่างเป็นทางการนะทุกคน แต่ ทางการพิเศษแห่งประเทศไทยนะ เขาได้จัดงานรักล็อกเลิฟนะ ซึ่งเกี่ยวกับความรักนะ วันวาเลนไทน์ให้คู่บ่าวสาวที่สามารถมาจดทะเบียนสมรสลอยฟ้าได้นะทุกคน จุดนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่แบบดีมากๆนะ เป็นงานที่ดีมากๆเลยสำหรับคู่รักหนุ่มสาวนั่นเองนะ สำหรับคลิปนี้ซูนกะจะพาทุกคนมาเบิ่งนะ จะพาทุกคนมารีวิวเบิ่งว่าสะพานนี่เป็นรูปร่างจั่งใดนะ มีแบบใดแน่ที่เฮาสังเกตที่จะเห็นนะพี่น้องนะ ก็คือว่ามื้อนี้ก็ถือแบบว่า โอ้ ดีใจได้มาแล้วพี่น้อง เห็นสะพานที่แบบยิ่งใหญ่มากๆทุกคน ด้านหลังก็จะมีพญานาคทุกคนข้างบนนะ สวยมากนะ
ຄລິບກໍໄດ້ຈົບແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ເປັນແນວໃດເນາະ ໄດ້ເຫັນຢູ່ໃນມຸມໃກ້ໆເນາະ ກໍຈະແບບວ່າຈະເລີນຫູຈະເລີນຕາເໝືອນເດີມທຸกคน ຄົນໄທເຮັດອີ່ຫຍັງຄືເຮັດແທ້ ເຮັດແທ້ ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຼິ້ນໆເນາະ ຄືສັງເກດເສົາເນາະທຸກຄົນ ຄືໃຫຍ່มาก สะพานใหญ่มาก สวยเนาะ คือแบบอลังการอีกแล้ว อลังการงานสร้าง ทุกคน ดูแข็งแรงเนาะ ຂົวดูแข็งแรง ຂົวดูแบบใช้ได้นาน ใช้ได้เช่นลูกเช่นหลานเลยแหละเนาะทุกคน อันนี้แหละคือแบบว่าความใส่ใจในรายละเอียดทุกๆอย่าง ความมีไอเดีย ความแบบว่าช่างคิดช่างทำเนาะ เก่งหลายเนาะ คือเก่งหลาย นี่คือประเทศไทย ยกโป้ให้เลยเนาะ สาววอนก็ขอฝากช่องของสาววอนเด้อ วอนไลฟ์เนาะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้สาววอนแน่เด้อ สำหรับไผที่ว่าใจดีมีน้ำใจเนาะ ก็สามารถกดปุ่มซุปเปอร์แตงได้เนาะ หรือว่าไผอยากซัพพอร์ตสาววอน ให้กำลังใจสาววอน ก็อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อทุกคนเด้อ สำหรับคลิปนี้เนาะ เฮาก็จะได้จบเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อทุกคน บ๊ายบาย